เที่ยวไทยเที่ยวให้สนุก ททท.เพชรบุรีจับมือกับททท.ประจวบคีรีขันธ์บุกเชียงใหม่ จัดเทศกาลท่องเที่ยว Cha-am หัวหิน ชวนช็อปโปรโมชั่นแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดคุ้มในงาน Amazing Cha-am Hua Hin Consumer Fair 26-28 เมษายนนี้ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2567 ที่ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน Amazing Cha-am Hua Hin Consumer Fair ที่จัดขึ้นระหว่าง 26-28 เมษายน ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ได้ยกขบวนผู้ประกอบการ Cha-am หัวหินกว่า 20 แห่ง บุกเชียงใหม่ จัดเทศกาลท่องเที่ยว Cha-am หัวหิน ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ภายในงานผู้ประกอบการจาก Cha-am หัวหินนำสินค้าและบริการ โปรโมชั่น แพ็กเกจท่องเที่ยว ตั๋วเครื่องบิน ที่พัก ที่เที่ยว สนามกอล์ฟ ในราคาพิเศษสุด นำมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในภาคเหนือ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสาธิตของดีเมืองเพชร หัวหิน อาทิ ขนมตาล ข้าวแช่ ต้นตำรับเมืองเพชร ประติมากรรมจากเรือ กิจกรรม From Grape to Glass ผลผลิตองุ่นไวน์คุณภาพ และกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยการถ่ายรูปเช็คอิน เที่ยวชมงานลุ้นรับของที่ระลึกสุด exclusive ภายในงานมากมาย และที่สำคัญยังมีกิจกรรมไฮไลท์สุดพิเศษสำหรับผู้ที่ช็อปภายในงานสามารถลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับเชียงใหม่หัวหินฟรีอีกด้วย
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวีรพงศ์ฤทธิ์รอดครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ท่านผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากหัวหินชะอำและท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และผู้ประกอบการหัวหินชะอำทุกคนขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Amazing Cha-am หัวหิน Consumer Fair ในครั้งนี้ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มมูลค่า ส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค ปัจจุบันการเดินทางจากเชียงใหม่ไปยังประจวบและเพชรบุรีคล่องตัวและสะดวกสบายมากขึ้น เนื่องจากเรามีสายการบินเชื่อมโยงของแอร์เอเชียระหว่างเชียงใหม่และประจวบ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไป จากเดิมที่มี 4 flight ต่อสัปดาห์ เราจะมีเป็น Daily Flight บินทุกวันนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ทางแอร์เอเชียก็ส่งสัญญาณแล้วว่าจะมีการเพิ่ม ไปในเส้นทางอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับการจัดงาน Amazing Cha-Am Hua Hin Consumer Fair ม่วนอกม่วนใจแอ่วบินฟินได้ทุกวันในครั้งนี้ จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายน 2567 ณ ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเซ็นเฟสแห่งนี้ โดยความร่วมมือระหว่างททท.สำนักงานเพชรบุรีททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์และททท.สำนักงานเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มมูลค่าและส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค
จากนั้นนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวเปิดดังนี้เชิญรับฟังครับ
นะครับท่านผู้ประกอบการนะครับจากทั้งเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์สู่จังหวัดเชียงใหม่นครแห่งความสุขและความมั่งคั่งด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนะครับอยากจะมาสักครั้งหนึ่งชีวิตและก็รวมถึงใครที่มาแล้วก็อยากมาอีกด้วยจังหวัดเชียงใหม่ของเราเป็นจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์ นะครับที่มีอัตลักษณ์ทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่เป็นที่ประทับตรึงตาใจที่ทำให้คนที่มาแล้วก็อยากมา อยู่ไม่รู้ลืมนะครับ
มีประชาชนผู้สนใจเข้ารับฟังการอธิบายจากเจ้าหน้าที่ เพื่อแนะนำการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี ได้อย่าง ครบถ้วนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่ 3 แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ